สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะคะ กลับคืนสู่สภาวะปกติค่ะ ช่วงนี้เราก็จะมาเปิดไพ่ทายดวง ดวงรายปักษ์ครึ่งเดือนหลัง 17-31 ธันวาคม 2564 ค่ะ คลิปนี้สำหรับคนวันศุกร์ทุกท่านนะคะ ครึ่งเดือนหลังนี้ก่อนจะสิ้นปีจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เรามาติดตามรับฟังและรับชมกันสิ สิ่งใดที่ดีสิ่งใดที่ต้องเฝ้าระมัดระวังกันบ้างนะคะ ขอให้ไพ่จงเป็นคำตอบที่ชัดเจนและแม่นยำ สามารถเอาคำแนะนำที่ให้ไปปรับใช้ให้เป็นประโยชน์กับชีวิตของตนเองได้นะคะ ย้ำเสมอ ย้ำทุกคลิปว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ คนวันศุกร์ทุกท่านชื่นชอบกดติดตาม กดแชร์ กด comment เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า คนวันศุกร์ขาใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชท Facebook Somma Taro ค่ะ ราคาเริ่มต้น 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท ตอบให้ด้วยความรวดเร็วนะจ๊ะ ใครอยากเสริมดวง Wallpaper Lock Screen นะ มือถือ 239 บาทเท่านั้นเลือกได้ 3 อย่าง เดี๋ยวแม่หมอจัดให้เฮงๆ ปังๆ ใครอยากทำพิธีจุดเทียนมงคล ส่งท้ายปีก็ชุดละ 199 บาท ทำพิธีวันที่ 28 ธันวาคมนี้นะคะ ทักแชท Facebook Somma Taro พิมพ์ภาษาไทยค่ะ ครึ่งเดือนหลังสำหรับคนวันศุกร์บอกไว้เลยนะ ไพ่ที่เกี่ยวกับใจร้อนเยอะมาก อาจจะเจอศัตรูหมู่มารหรือพวก นิสัยไม่ดี หรือเจอคนที่ยั่วประสาทยั่วโมโหนะ ไม่ต้องบ้าพลัง ไม่ต้องลงไม้ลงมือ ถ้าเรารู้ว่าขี้มันเหม็นก็อย่าไปแหย่เล่นมันให้มันกวนประสาทเรานะ เบลอใส่ได้ก็เบลอนะ เพราะว่าไพ่ The Tower นะมันเป็นไพ่บ้านแตก ไม่รู้ว่าคนวันศุกร์จะกำหมัดแล้วชกใส่หน้าเลยหรือเปล่า แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้ ทำไมยั่วประสาท ทำไมยั่วโมโห จะเจอคนหาเรื่องให้จุกจิกกวนใจ ถ้าคุณไม่ใส่ใจแล้วลอยตัวเหนือดราม่าก็คือจบ แต่ถ้าคุณใส่ใจอาจจะได้ถึงขั้นลงไม้ลงมือใส่นวมใส่มวยกันเลยนะคะ คนที่ทำงาน ระมัดระวังความใจร้อน มันจะทะเลาะกับคนที่ทำงานนี่แหละ เพราะว่าไพ่ที่เกี่ยวกับความบ้าบิ่น คือครึ่งเดือนหลังเนี่ย คนวันศุกร์บอกอย่ามาพูดแขวะฉันนะ อย่ามาหาเรื่องฉันนะ ฉันพร้อมดับเครื่องชนนะ อย่าให้ฉันเลือดขึ้นหน้า ฉันบ้าขึ้นมานี่เตรียมตัวตายได้เลยนะ อารมณ์ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ ระมัดระวังความขัดแย้งนะ เอาตัวเองหนีออกไป เดินหนีออกไป หลีกเลี่ยงการปะทะดีที่สุดนะ เราห้ามคนอื่นไม่ได้ ถ้าสันดานเขาเป็นคนแบบนั้น คนชั่วคนพาลคนสันดานหยาบ คนที่เขาจ้องจะหาเรื่องคนที่ชอบแซะชอบเหน็บแนม ทำได้แค่ปิดหูปิดตา แล้วเดินออกมาจากตรงนั้น ถ้าชนบางครั้งมันอาจจะมีเสียกับเสียยกเว้นว่า อยากจะลาออกอยู่แล้ว ฉันไม่แคร์ ฉันไม่ง้อ ฉันไม่สนนะ แบบนั้นก็เป็นได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความหมายของไพ่8ถ้วยเขาบอกว่า ถามตัวเองก่อนว่าชีวิตทุกวันนี้ happy ดีหรือเปล่า ถ้าชีวิตไม่ happy ไม่มีความสุข เอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น หรือออกไปเดินตามหาความฝัน ออกไปทำในสิ่งที่คุณรักและอยากทำ ขอแค่คุณชัดเจนกับตัวเองว่า คุณรักอะไร คุณอยากทำอะไร ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ถามใจตัวเองให้ถูกว่าอะไรคือสิ่งที่รักและอยากทำ ชัดเจนกับตัวเองค่ะ แล้วออกไปตามหาความฝันซะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงรอบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยแล้วนะ ย้ายงานรอบนี้ก็ไม่ต้องย้ายบ่อยแล้ว ทำไปยาวๆ มั่นคง ถาวร แน่นอน 100% แต่โชคดีสำหรับคนวันศุกร์เขาบอกว่าอะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตนะอะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิต คนชั่ว คนเลว คนพาล งานไม่ดีนะ ออกไปจากชีวิต แล้วคุณมีโอกาสที่ดีที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณเสมอ หรือ ใครอยากไปต่างประเทศ ใครอยากเดินทาง ใครรอวีซ่าก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี หรือช่วงนี้ใครอยากจะเป็นนักธุรกิจ ใครอยากจะลงทุน เขาก็บอกว่าการลงทุนมีผลกำไร ไพ่ใบนี้หมายถึงเจ้าสัว หมายถึงนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ แต่แม่หมอจะบอกกับคนวันศุกร์ว่า เวลาคิดอะไรแล้วอ่ะ ให้หนักแน่น ให้มั่นคง แล้วให้มั่นใจ ถ้าคิดแล้วคิดกลับไปกลับมาจิตใจโลเล ท้ายที่สุดคุณจะไม่ได้ลงมือทำสักที เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนหนักแน่น ต้องเป็นคนมีเหตุผล บอกไปแล้วนะว่า ให้ชัดเจนกับตัวเอง ชัดเจนกับตัวเองว่าชีวิตต้องการอะไร เมื่อได้คำตอบที่ชัดเจนแล้ว สู้อย่างเดียว ลุยอย่างเดียว ใครอยากไปเมืองนอกก็ลุยได้เลย ใครอยากทำธุรกิจ ใครอยากลงทุนก็ลุยได้เลย แต่ลุยแบบมีเหตุผล ลุยแบบมีสเต็ป <coughs> มีชั้นเชิง ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อย่าใจร้อน อย่าบ้าพลังนะ บางครั้งมันจะเหนื่อยเปล่า ดูจังหวะหน่อย อันไหนมันต้องรุก อันไหนมันต้องถอยมาตั้งรับ ใช้ความคิดและใช้เหตุผล ในเรื่องของการเงิน การเงินเขาบอกว่าได้เงินกับสิ่งไหน บางครั้งก็อาจจะมีรายจ่ายรออยู่นะ ซ่อมรถ ซ่อมบ้าน ซ่อมมือถือ ส้มมาจะบอกเลยว่ามีเรื่องให้เสียเงินแน่ๆ แต่วางแผนไว้แล้วหรือยัง ถ้าวางแผนจะซ่อมบ้าน หลอดไฟมันเสีย ห้องน้ำมันรั่วมันซึม จะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น วางแผนจะใช้เงินอยู่แล้ว โอเค ไม่มีปัญหา วางแผนจะซ่อมรถ จะเปลี่ยนล้อ จะถ่ายน้ำมันเครื่อง โอเค ไม่มีปัญหา ระมัดระวังรายจ่ายที่มันไม่คาดฝันแค่นั้นแหละ บางครั้งอันนั้นเสีย อันนั้นพัง ต้องได้ซื้อ ต้องได้ซ่อมนะ แต่คุณอาจจะมีโชคลาภซ่อมรถเลขทะเบียนรถ ซ่อมบ้านเลขทะเบียนบ้าน ซื้อมือถือใหม่ ซ่อมมือถือก็เลขท้าย2ตัวมือถือ ไพ่ที่เกี่ยวกับโชคลาภ ไพ่ที่เกี่ยวกับความร่ำรวย ยังไงเงินน่ะไม่ช็อตแน่ๆ เจ้าสัวเงินเต็มขนาดนี้ เรื่องเงินสบายใจได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีรายจ่ายให้หงุดหงิด แต่คุณมีกำลังจ่าย แต่เรื่องของผลประโยชน์นี่สิ ระมัดระวังนะ ผลประโยชน์ทำอะไรร่วมกับใครระมัดระวังผลประโยชน์ไม่ลงตัว นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา ความรัก คนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิต คนที่แต่งงานแล้วเรามีปัญหากันมาตลอด ปัญหารักซ้อน ปัญหารักสามเศร้า ถูกแย่งคนรัก ถูกแย่งของรัก ถ้ามันไม่ใช่ท้ายที่สุดมันจะจบ แต่บางคนเนี่ยที่คบกันมาเป็นระยะเวลานาน แล้วความรักมั่นคง แรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ ถ้าคนคนนี้คือคู่แท้ คนคนนี้คือตัวจริงจะอยู่รอดปลอดภัย แต่ถ้าคนคนนี้ไม่ใช่ จะรับแรงสั่นสะเทือนครั้งนี้ไม่ไหวแล้วต้องจบ ส่วนบางคน แฟนเนี่ยไม่ได้มีอะไรหรอก เขาก็ไม่ได้นอกใจ แต่เขาไม่ได้หวาน เขาไม่ได้โรแมนติก เขานิ่งๆ เขาเฉยๆ เราก็ไปเบื่อแฟนซะอย่างนั้น หาเรื่องทะเลาะกับแฟนซะอย่างนั้นนะ หรือหาเรื่องนอกใจแฟนซะอย่างนั้น ไม่เอาแบบนี้ไม่น่ารัก อย่าทำนะคะ ในกรณีคนโสด คนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนที่ถูกใจ โดยที่ไม่คาดฝัน คนไทยก็ได้ ต่างชาติก็ได้ แต่ความรักเนี่ยอย่าใจร้อน คนวันศุกร์แม่หมอจะเตือนอย่างหนึ่งว่า อย่าใจร้อนแล้วอย่าใจเร็ว ความรักเนี่ยดูคนให้ดูนานๆ เพราะอะไร เพราะบางครั้งน่ะมันมาแป๊บหนึ่งคุยกับเราอยู่3วัน แล้วมันก็หายหัวไป ถึงบอกว่าดูคนให้ดูนานๆ คนที่คบกันมาเป็นระยะเวลานานมั่นคงจะได้แต่งงานนะ สุขภาพ ระมัดระวังอุบัติเหตุนิดนึง ไฟช็อต ไฟดูด น้ำร้อนลวก น้ำมันกระเด็น อุบัติเหตุเล็กน้อยที่ทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสีย ปัญหาที่เกี่ยวกับร้อนในนะ แล้วช่วงนี้เป็นหวัดคัดจมูกป่วยบ่อย ระบบทางเดินหายใจมีปัญหาช่วงนี้ติดขัดตลอด แล้วก็ ระมัดระวังทรวงอกหน่อยนะ ถ้ามันจุกเสียดแน่นหน้าอกอ่ะ ใครไม่เคยตรวจคอเลสเตอรอลเลย ระมัดระวังไขมันอุดตันในเส้นเลือดด้วยนะ แล้วช่วงนี้โควิดสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนกำลังระบาด ดูแลตัวเองด้วย ไหว้พระพิฆเนศขอพรเสริมดวง ไหว้พระสังกัจจายขอพรเสริมดวง ทำบุญที่เกี่ยวกับการบูรณะ ซ่อมแซม ปฏิสังขรณ์ ซ่อมโบสถ์ ซ่อมวัด ซ่อมกุฏิ หรือจะเกี่ยวกับการซ่อมการสร้างโรงพยาบาลก็ได้นะ เป็นกำลังใจให้กัน อย่าใจร้อน พุทโธ พุทโธ นับหนึ่งให้ถึง100แม่หมอเป็นกำลังใจให้เสมอนะ ขอเป็นกำลังใจให้วันนี้สวัสดีค่ะ